สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้ คุณจะได้รู้คำตอบว่า ใครบางคนที่อยู่ตรงนี้กับคุณเนี่ยเขา ไว้ใจได้ไหม แล้วคุณจะตัดสินใจยังไงหาวิธีรับมือยังไงกับปัญหา คุณก็จะได้รู้คำตอบในเรื่องการงานแล้วก็ความสัมพันธ์ผลประโยชน์ของคุณที่คุณควรจะรักษาหรือว่า คุณถึงเวลาแล้วที่จะต้องปล่อยมันไปหรือว่าจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย เป็นสถานการณ์ของใครบางคน ที่เริ่มรู้แล้วว่า เอ่อสิ่งที่เขาได้อดทนมาสิ่งที่เขาได้เรียนรู้อยู่ตรงนี้นะรับมือกับปัญหาอะไรบางอย่างการที่คุณ ทำดีหรือว่าการที่คุณ อดทน แล้วก็ใช้ความรักความจริงใจของคุณรับมือกับปัญหาทีนี้คุณก็ได้รู้แล้วว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ย เอ่อคุณจะได้รับกลับมาในรูปแบบเดียวกันไหมนะคุณจะได้รู้แล้วว่าคนคนนี้เนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์หรือคุณพยายามผลักดันให้ ไอ้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยได้ไปต่อถึงแม้ว่าคุณรู้ว่าคุณจะต้องเจอกับปัญหาอะไรต่างๆ แต่ว่า คุณก็มีเหตุผลของคุณนะนะที่จะ พยายามผลักดันให้ ตัวคุณเองเนี่ย ได้อยู่รอดตรงจุดนี้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อสถานที่ที่คุณทำงานหรือว่าการที่คุณทำอะไรร่วมกับใครในช่วงเวลานี้ ทีนี้สิ่งที่คุณทำเนี่ยบางครั้ง เอ่ออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นคุณเป็นเหยื่อนะหรือว่าเอ่อเขาอาจจะ คิดเอาเปรียบในความจริงใจ ของคุณก็ได้เพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่เด็กถือดาบที่มันเป็นไพ่กลับหัวก็หมายความว่าเป็นสิ่งที่ คุณจะต้องเอ่อ รู้ตัวเองนะแล้วก็เตือนสติตัวคุณเองอยู่ตลอดเวลา ว่าคุณเนี่ยอยู่ท่ามกลางของ คนในลักษณะไหน นะคนที่จริงใจหรือไม่จริงใจตอนเนี้ย ไพ่ The World เนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าคุณเนี่ย ได้เรียนรู้มาจนแบบว่า คุณไม่สามารถที่จะหลอกตัวเองต่อไปได้อีกแล้วนะ ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย สิ่งที่คุณพยายามอดทนเนี่ยคุณคาดหวังว่าคุณจะได้รับกลับมาใน รูปแบบเดียวกันแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็มองว่าสิ่งที่คุณอดทนเนี่ยมันมันเหมือนเป็นการไปเพิ่มอำนาจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเขากลับมองว่าคุณเนี่ยเอ่อเหมือนกับว่าไม่มีทางออกไม่มีทางไปเขาก็เลยเลือกที่จะปฏิบัติกับคุณยังไงก็ได้นะ ในสถานการณ์นี้มันก็จะมี เอ่อ เรื่องราวในลักษณะนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาในที่ทำงาน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอดทนกับไอ้ความดราม่าความ ที่ใครบางคนให้ร้ายนินทาลับหลังคุณ หรือว่าเอ่อ มีการยุแยงทำให้คุณมีปัญหากับใครทำให้คนเข้าใจผิดคุณอะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังแล้วก็ ควบคุมการให้การรับให้ดีนะอย่ายอมเสียเปรียบกับคน เหล่านี้ที่เขาไม่จริงใจกับคุณและถ้าเกิดว่ามันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันเลยเถิดจนคุณเนี่ยควบคุมไม่ได้นะ ก็ให้คุณเนี่ย ไปปรึกษาเจ้านายนะว่าคุณจะรับมือยังไงดีคุณจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนแผนกอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนประมาณว่า เอ่อไปขอคำปรึกษาเขาแล้วกันแล้วก็เหมือนกับฟ้องไปในตัวด้วยเพราะว่าอะไรอ่ะ ผู้ใหญ่อ่ะจะต้องรับรู้นะ แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณก็ยังจะต้องทนอยู่ในสถานที่แห่งนี้เพราะว่ามันมีเงินทองมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะนั่นก็คือไพ่เหรียญเนี่ย ไพ่สี่เหรียญไพ่เก้าเหรียญนะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องนึกถึงผลประโยชน์ผลดีผลเสียของคุณน่ะกับการตัดสินใจของคุณกับการที่จะอยู่หรือไป ตรงจุดนี้นะอันนี้ก็รวมไปถึงในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ของคุณด้วย นอกเหนือจากการที่คุณจะต้องทำอะไรบางอย่างกับใครบางคนในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องการเอ่อ ใช้ชีวิตร่วมกัน มันก็มีสถานการณ์ที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าคุณจะต้องใช้ความอดทนมากๆถึงแม้ว่าคุณรู้แหละว่าเขาเนี่ย ทำกับคุณยังไงลับหลังแล้วเนี่ยเขาอาจจะนอกใจคุณไม่ซื่อสัตย์กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ที่บางครั้งเนี่ยอันนี้มันอาจจะเป็นสินสมรสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณควรพึงมีพึงได้กับเขาแต่บางทีเขาก็อาจจะ อาจจะมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน หรือว่าทำอะไรลับหลังคุณกรณีว่า คุณกับเขาเนี่ยอยู่กันตรงนี้เพราะหน้าที่ นะเพราะเอ่อความสุขของคนส่วนรวมแล้วคุณไม่อยากจะเสียสถานะของคุณหรือว่าคุณไม่อยากจะเสียสิ่งที่คุณเนี่ยสร้างมาด้วยกันกับเขาแล้วคุณก็ไม่อยากจะยอมแพ้อะไรง่ายๆอะนะไม่อยากจะแบบว่าเสียสถานภาพตัวเอง แล้วก็ไม่อยากที่จะแบ่ง สินสมรสหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทีนี้มันก็มีบางสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบ ดู พฤติกรรมของเขาด้วยแล้วก็ตรวจสอบเอ่อทรัพย์สินของคุณนะ เอ่อบางทีเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรเอ่อลับหลังคุณโดยที่เขาไม่บอกคุณเพราะว่า มันมีพลังงานของไพ่สามเหรียญที่บางทีถ้าเกิดว่าคุณเจออะไรในลักษณะนั้นนะนะมันเหมือนเป็นสถานการณ์บังคับที่ทำให้ คุณเนี่ยอาจจะต้องออกไปหาไปหาความช่วยเหลือ ออกไปปรึกษาทนายความผู้รักษากฎหมายนะ เอ่อ เพื่อที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาเพราะบางทีมันมันเกินกว่าที่คุณจะรับมือแล้วมันเกิน กว่าที่คุณจะเอ่อ เผชิญหน้าด้วยตัวของคุณเองอะนะหลังจากที่ผู้จัดมองเห็นแล้วว่าคุณได้พยายาม อดทนมาแล้วทุกรูปแบบแต่ทีนี้คุณเจอสถานการณ์บังคับ ที่คุณจะต้องปกป้องศักดิ์ศรีของตัวคุณเองที่คุณจะต้องปกป้องผลประโยชน์ของตัวคุณเองอันนั้นก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็รวมไปถึงในเรื่องเอ่อทรัพย์สินของคุณด้วยที่ บางทีเนี่ยคุณอาจจะไปเซ็นสัญญาอาจจะไปเป็นหุ้นส่วนหรือลงทุนทำอะไรร่วมกับใครที่ แรกๆเนี่ยมันก็อาจจะดูดีนะอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักคนที่คุณไว้ใจแต่ตอนนี้ไอ้เรื่องเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครคุณก็จะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้ นะความที่เขาเนี่ย เอ่อคิดที่จะโกงคุณหรือความที่เขาคิดที่จะเอ่อเอาเปรียบคุณนะมันก็มีเอ่อเรื่องราวในลักษณะนี้ที่ อาจจะเกิดขึ้นแล้วคุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับมือเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่เก้าดาบเนี่ยก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าคุณจะนั่งเป็นทุกข์เลยแหละถ้าเกิดว่าคุณได้ตัดสินใจไปแล้วคุณได้ร่วมงานกับคนคนนี้ไปแล้วคุณจะติดอยู่ในภาระสัญญาหน้าที่อะไรบางอย่าง ก็รวมไปถึงในเรื่อง ของความสัมพันธ์ด้วย นะ อันนี้ กรณีคนที่แบบว่าแต่งงานกัน มีบุตรมีทรัพย์สินร่วมกันก็เนี่ยอาจจะเจอปัญหาที่ว่าอาจจะต้องมีการฟ้องร้องอาจจะต้องมีการไปขอคำปรึกษาจาก ทนายผู้รักษากฎหมายส่วนบางคนเนี่ย เพิ่งจะเข้ามาคบกันนะไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีทะเบียนอะไรสมรส ที่ว่าจะต้องแบบว่ามีการฟ้องร้องแต่บางทีมันก็มีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณหนักใจในเรื่องการเงินที่คุณจะต้อง เข้าไปมีส่วนร่วมเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา เป็นสถานการณ์ที่คนรอบข้างเนี่ย เอ่อ ไว้ใจไม่ได้นะอันนี้คุณก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าคุณ เอ่อทำอย่างนี้กับใครหรือเปล่านะ มันก็เป็น ผลการทำนายโดยรวมอะนะซึ่งบางที คุณก็อาจจะ เผลอทำอย่างนี้กับใครหรือใครอาจจะทำแบบนี้กับคุณอยู่ คุณก็ต้องตรวจสอบ ตัวคุณเองตรวจสอบคนรอบข้างนะเพราะว่ามันมีพลังงาน ของไพ่ที่เป็นไพ่เด็ก ถือดาบอะนะที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วมันมีคนที่นั่งเอามือปิดหน้าเนี่ยแบบ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยแหละนะสิ่งนี้เนี่ยมันแบบรบกวนจิตใจคุณเลย แล้วการที่คุณคิดว่าคุณจะ เอ่อ อดทนอยู่ตรงนี้แล้วคาดหวังว่าความรักความดีของคุณจะเปลี่ยนคนคนนี้ ได้เนี่ยนะก็อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะมันท่าทางจะยากนะ ก็ขอให้คุณอ่ะ เตรียมตัวเตรียมใจสร้างเกราะคุ้มกันให้กับ ตัวคุณเองเพราะว่ามันคุณอาจจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ย ไปต่อไม่ได้นะอาจจะต้องเอ่อ ถึงถึงจุดจบอ่ะเดี๋ยว เรื่องราวอันเนี้ยมันก็จะเกิดขึ้นกับเอ่อ คุณเองให้คุณได้รู้ว่าคุณจะเอ่อจัดการกับปัญหาของคุณยังไงนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะในเรื่องเอ่อ ผลประโยชน์หรือว่าเรื่อง สถานการณ์บางอย่างที่ตอนเนี้ยคุณกำลังรับมืออยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยได้ให้โอกาสกับ คนคนนี้มานานแล้วนะแต่ว่า ดูเหมือนว่า สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้แล้วโดยเฉพาะ บางคนเนี่ย อาจจะเป็นคนในสายเลือดของคุณเป็นคนในเอ่อครอบครัวของคุณที่บางทีคุณยังจะตัดคนคนนี้ ออกจากความสัมพันธ์ทีเดียวก็ยังไม่ได้นะแต่ว่าคุณก็ต้องตรวจสอบ ป้องกัน ผลประโยชน์ของคุณ หรือบางทีเนี่ย คนที่เป็นคู่ครองของคุณเนี่ย บางทีอาจจะใช้อำนาจหน้าที่นะในทางที่ไม่ถูกไม่ควรที่ปฏิบัติต่อกัน ฉะนั้น ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องตรวจสอบ เอ่อจิตใจของตัวคุณเองแล้วว่า เอ่อคุณอยากที่จะอยู่ต่อไปในความสัมพันธ์นี้ไหม หรือคุณจะมีผลดีผลเสียอะไรยังไงบ้างที่คุณจะต้องนึกถึง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เอ่อเบื้องบนน่ะ ต้องการสื่อสารกับคุณ มันจึงเอ่อมีผลการทำนายในลักษณะนี้ที่ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นไปในด้านลบ แต่อย่างน้อยเนี่ยท่านต้องการสื่อสารให้คุณได้รู้สถานะของตัวคุณเอง เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ย การที่คุณหรือใครบางคนเนี่ยอยู่ตรงนี้ ต่อกันเนี่ยนะ มันเหมือนกับว่า อยู่ตรงนี้เพราะว่า มันเป็นแค่หน้าที่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเอ่อ พึ่งพาอาศัยกันนะมีผลประโยชน์ร่วมกัน บางทีคุณก็เลือกที่จะอดทนนะกรณีบางคนแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณอยู่ในความสัมพันธ์ของใครบางคนที่ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยดีกับคุณแต่ตอนเนี้ยความคิดและการกระทำมันอาจจะเปลี่ยนไป เพราะเขาอาจจะมี ใครบางคนเข้ามาที่เป็นเอ่อข้อเปรียบเทียบในความสัมพันธ์แล้วบางทีเขาอาจจะปฏิบัติกับคุณเนี่ย เหมือน เหมือนคุณเนี่ยไร้ค่านะหรือว่าอาจจะแบบว่าทอดทิ้งกันมองไม่เห็นความสำคัญซึ่งกันและกัน หรือว่าสิ่งที่คุณเคยมีเคยได้เนี่ยตอนนี้คุณก็อาจจะไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน นะเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ออกมา หางานทำหรือว่าออกมาเรียนรู้ วิชาชีพ อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้คุณเนี่ยยืนได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้คุณเนี่ย ไม่ต้องพึ่งพาใครนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เริ่มทำให้คุณเห็นแล้วว่า เอ่อเขาจะไม่ทำตัวให้เป็นที่พึ่งสำหรับคุณอีกต่อไปแล้วเพราะว่า มันเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้ก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะพลังงานของไพ่ The World เนี่ยสิ่งที่คุณเคยมีเคยได้ความสุขความทุกข์เนี่ย มันอยู่กับเราไม่นานนะ ฉะนั้นเอ่อ เป็นช่วงเวลาที่ถ้าเกิดว่าคุณยังต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณก็ทนไปแล้วก็เอ่อคุณก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองใช้ช่วงเวลานี้ ออกไปเรียนรู้หางาน หรือว่าไปเรียนรู้วิชาชีพอะไรต่างๆเพื่อให้คุณเนี่ย เอ่อได้ยืนได้ด้วยตัวเองหรือไม่งั้น คุณอาจจะต้องไปเอ่อ เปิดตัว ให้คนได้เห็นนะ ถ้าเกิดว่าคุณเก็บตัวอยู่กับบ้าน หรือว่า คุณ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง อาจจะแบบว่าไม่อยากออกไปเจอใคร เพราะว่า เอ่อ กลัวคนถามว่าตอนนี้ความเป็นอยู่ของคุณเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย ทีนี้ ผู้จัดก็เข้าใจอะนะว่า เอ่อ ช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะถูกปฏิบัติจากอย่างไม่เป็นธรรมจากคู่ครองของคุณนะ แต่คุณก็เลือกที่จะทน แต่ทีนี้ว่า เอิ่ม การที่ ออกไปหาเพื่อนฝูง ออกไปหาความช่วยเหลือ คุณก็จะได้ เอ่อ connection อะไร บ้างนะ อาจจะได้รับการช่วยเหลือคำแนะนำอะไรก็ได้ เพื่อให้คุณน่ะ เอ่อ ได้มีงานทำหรืออะไรแบบนี้นะ เป็นสิ่งที่ คุณ ไม่ต้องอายนะ กับการที่จะบอกให้ใครรู้ถึงปัญหา เอ่อ ก็อาจจะเลือกเฉพาะคนที่คุณน่ะไว้ใจได้เท่านั้นเองนะ ที่คุณอาจจะไปปรึกษาเขาหรือว่าคนที่พอที่จะ เอ่อ ช่วย หาทางออกให้กับคุณนะนะ ในเรื่องการงาน เรื่องที่คุณจะ เอ่อ มีรายได้อะไรเข้ามาบ้างกรณีว่าคุณเนี่ย เป็นแม่บ้าน แล้วก็ไม่ ไม่มีเงินหรือว่ารอที่ เอ่อ ให้สามีเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูอย่างเดียว ทีนี้พอมันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นนะนะ ที่เขาเริ่มเปลี่ยนไปหรือว่า เริ่ม ที่จะไม่ใส่ใจดูแลคุณ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง ออกมา ช่วยเหลือตัวคุณเองละนะ แล้วก็ทำอะไรเพื่อตัวคุณเอง เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีคำว่าตลอดไป นะ ก็ขอให้คุณนะโชคดีกับทุกการตัดสินใจ ชั่วโมงนี้อย่าอายนะ แล้วไม่ต้องกลัวเสียหน้า คำว่า ศักดิ์ศรี อะไรแบบเนี้ยนะ มัน มันกินไม่ได้ มันหลอกตัวเองต่อไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะ ก็ขอให้คุณนะมองสิ่งนี้ไปในด้านบวก ถ้าเกิดว่าคุณได้ เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ คุณได้รู้คำตอบว่าคุณควรจะทำยังไงนะ คนรอบข้างเนี่ยเขายินดีที่จะช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณเอ่ยปากขอ ไม่ใช่ว่าคุณนั่งเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ คุณอาย คุณกลัวเสียหน้า ไม่ต้องกลัวเสียหน้า เพราะว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ย มันเกิดขึ้นมาแล้วนะ กับใครหลายๆคน ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว โดยเฉพาะไพ่ The World เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นวงจรของชีวิตเนี่ย มัน มันมีขึ้นมีลงนะ มันก็เกิดขึ้นกับคนอื่นด้วย ไม่ใช่เกิดขึ้นกับคุณคนเดียว ฉะนั้นมองไปในด้านบวก คนที่เขาพร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือคุณน่ะมันมี แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับที่คุณเนี่ยจะออกไปขอความช่วยเหลือเขาไหมนะ คุณจะได้รับโอกาสนะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ